สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่อ้อคนหมอชิดนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพานั่งแท็กซี่ไป ท่าน้ำนนท์เนาะ ไปดูกันว่าท่าน้ำนนท์กี่บาทค่ะ ตามมาเลยค่ะ ถึงหมอชิดนึกถึงพี่อ้อกันนะคะ พี่อ้อคนหมอชิดค่ะ ว่าเขาจะไปไหมรถแท็กซี่มันจะยิงมาก มาใส่ข้างหลัง ไปท่าน้ำนนท์ลุง เราก็จะสตาร์ทจากหมอชิดนะคะ ไปท่าน้ำนนท์เนาะกี่บาทเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน มีตังมาเปล่า มีอยู่ลุง เราไปเส้นไหนกันเนี่ย
ก็ไปเส้นนี้เส้นใน
อันนี้เอาถ่ายลง YouTube หน่อยนะ
วงสว่าง
หมดระวังซ้ายมาคันนึงเด้อ เราไปก่อนละ
ไปก็ไปก่อน เข้ามาแรง
เขามาแรงมันเป็นทางโค้งเนี่ย เดี๋ยววันนี้พี่ออกก็จะพานั่งแท็กซี่ไปท่าน้ำนนท์เราก็จะได้รู้ว่า ค่าโดยสารเท่าไหร่ เป็นไงบ้างพี่รถคนไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมีคนน้อย
มันคุ้มบ้างไหม
น่าก็พอเลี้ยงตัวได้อยู่พอหน่อยพอได้นิดๆหน่อยๆไม่เหมือนเมื่อก่อน
ใช่ไหม รถเช่าก็แย่รถเราเองก็ไม่พอส่งเนาะ
โอ้โห เสียทิ้งโอ้โหเขารอเขาแรงเลย
อันนี้เดี๋ยวพี่แท็กซี่เขาก็จะพาเราไปเส้นวงสว่างนะคะ แต่มันก็เป็นเส้นหลักอยู่แล้วเนาะเส้นเนี้ยที่จะไปท่าน้ำนนท์
เส้นนี้เส้นหลักก็แหละไปเส้นอื่นไม่ได้เส้นอื่นมันอ้อมนะ
เส้นอื่นมันอ้อม แต่เส้นนี้มันก็ต้องทำใจในการรถติดหน่อย แต่ส่วนมากหนูจะเอามอเตอร์ไซค์กันมาไงวันนี้ก็ มาก็มาไหนๆมาแล้วนั่งแท็กซี่มาดีกว่า นั่งถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์มาด้วยเลย
ถ้าติดก็ติดนี่ติดช่วงนี้แหละ ไปจากวงสว่างไปโน่นไม่ติดหรอกเลี้ยวไปแล้วไม่ติดมันวิ่งไหลเรื่อยๆ
นี่เราก็จะถึงแยกวงสว่างเนาะ
ข้างหน้าเลย
ถึงเข้าเขตนนท์71 บาทแล้วนะคะ
นี่เราก็ สี่แยก
แยกติวานนท์
อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้สี่แยกติวานนท์ก็รู้แค่สี่แยกแต่ว่าเราไม่รู้ชื่อมันก็คือสี่แยกติวานนท์เลี้ยวขวาก็จะไปแคราย เลี้ยวซ้ายไปพระราม5นะคะตรงไปก็คือ ท่าน้ำนนท์เดี๋ยวเราก็ติดไฟแดงสักแป๊บหนึ่งเนาะ ไฟแดงไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ได้ไฟเขียวแล้ว นี่ข้างหน้านะคะเราก็จะถึงท่าน้ำนนท์กันแล้วนะคะ ก็ ค่าโดยสารก็อยู่ประมาณ100อันนี้91 บาทแล้วเดี๋ยวเราให้พี่เขาไปจอดตรงหน้าตลาดให้พี่อ้อเนาะ เดี๋ยวซื้อกับข้าวก่อน ก็ใครที่เข้ามาดูพี่อ้อนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะใครอยากให้พี่อ้อนั่งแท็กซี่ไปลงตรงไหนอยากรู้ราคาเท่าไหร่ก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะพี่อ้อมีเวลาก็จะนั่งให้นะคะ จะนั่งเล่นไปให้เนาะ จะได้รู้ราคาว่าเอ้ยไปนั่งแท็กซี่ไปเท่าไหร่นั่งรถเมล์ไปเท่าไหร่เนาะ นี่เราก็จะถึงแล้วนะคะอยู่ข้างหน้านี้เนาะท่าน้ำนนท์ ก็93 บาทก็ประมาณ95 บาทนะคะ เอ๊ะมันโดนแดดโอเคเดี๋ยวเราก็ให้พี่เขา100 บาทพอดี โอเคนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยนะราคาก็93 บาทนะคะพอจะถึงติดไฟแดงก็95 บาทพอดี เราก็ถึงกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็อีกครึ่งนาที53แป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้พี่อ้อนั่งแท็กซี่มิเตอร์จากชานชาลา1นะคะเราเห็นประชาสัมพันธ์เราก็เดินตรงมาเลยอยู่ตรงหลังประชาสัมพันธ์นะคะแท็กซี่มิเตอร์เนาะเราจะได้ไม่โดนเอาเปรียบนะคะใครที่ถามเข้ามาว่าแท็กซี่มิเตอร์อยู่ตรงไหนพี่อ้อทำ3คลิป4คลิปแล้วนะ ก็ไม่ได้ย้อนเข้าไปดูกันไม่เป็นไรค่ะก็ดูคลิปใหม่ๆกันไปเนาะ ตรงที่ ชานชาลา1ลงรถแล้วมันก็จะมีตู้ประชาสัมพันธ์อยู่นะคะแท็กซี่มิเตอร์ก็จะอยู่ด้านหลังตู้ประชาสัมพันธ์เลยไปยืนรอตรงนั้นแท็กซี่จอดรอเราเยอะค่ะ ก็จะมีช่วง เช้ามืดเนาะช่วงเช้ามืดประมาณตี 5กว่า6 โมงก็จะแท็กซี่ก็จะไม่ค่อยพอเท่าไหร่กับตอนเย็นนะคะตอนเย็นช่วงโพเพก็จะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่จอดให้เอาลงแถวนี้ก็ได้นะคะ
บอกเขาให้ยืนเข้าแถวรอหน่อยเขารอกันไม่ต้องไปคนอื่น
ยืนใช่ไหมไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปเขาเรียกกันไม่ต้องไป
ใช่ ก็จะได้ไม่โดนเอาเปรียบนะคะแท็กซี่ที่หมอชิตนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราก็ลงกันเนาะ ลงกันได้แล้ว พี่ขอบคุณมากนะคะโอ้ยไม่ใช่อันนี้ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ